สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะสอนเรื่อง เอ่อ เกี่ยวกับมารยาทเรื่องความปลอดภัยนะคะ มารยาทเรื่องความปลอดภัยเนี่ย เอ่อ มาจากการให้ความปลอดภัยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คำทักทายของเรานี่ก็คือสวัสดี สวัสดีก็คล้ายๆกับสวัสดิภาพนะคะ มันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยด้วยนะคะ ก็คือถ้าเจอหน้ากัน สบายใจหรือปลอดภัยแล้วก็จะเอ่ย คำว่าสวัสดีนะคะ แปลว่าไม่มีภัย เอ่อ แต่มี มีแต่ความดีนะคะ แล้วคนไทยก็ทักทายกันว่าไปสมัยก่อนนะคะ ทักทายกันว่าไปไหนมา คนจีนก็ทักกันว่ากินข้าวหรือยัง ฝรั่งก็ทักว่าสบายดีหรือ How are you นะคะ เหล่านี้นะคะเป็นการ อืม ห่วงเรื่องความปลอดภัยทั้งนั้นนะคะ ดอกเตอร์สันทัด สศิวนิชนะคะ อธิบายว่า คนไทยถามกันว่าไปไหนมา เพราะว่าคนไทยมีวิถีชีวิตที่อยู่ บ้านนะคะ ถ้าใครพบเห็นผู้อื่นออกนอกบ้าน ก็จะเป็นความผิดปกตินะคะ อาจจะเสี่ยงภัยได้ ก็จึงถามด้วยความห่วงใย เพื่อนที่ออกจากบ้าน ก็ถามว่าไปไหนมานะคะ คนจีนก็จะถามกันว่ากินข้าวหรือยัง เพราะในประวัติศาสตร์บางช่วงของจีนนะคะ เกิดความอดอยากถึงขั้นอดตายเลยนะคะ เมื่อ เอ่อ พบกันก็เลยถามด้วยความห่วงใยความปลอดภัยของเพื่อนที่อดตายนะคะ ว่ากินข้าวหรือยัง ส่วนฝรั่งนั้นนะคะ ห่วงใยสุขภาพ เพราะว่าอากาศหนาวนะคะ ในยุโรปทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย เอ่อ ถามกันว่า How are you สบายดีไหม เอ่อ แล้วก็ตอบว่า Fine สบายดีนะคะ เอิ่ม แม้ในเรื่องการโค้งคำนับที่มาจากการถวาย ความปลอดภัยแก่พระมหากษัตริย์ในยุโรป ก็คือในสมัยโบราณนะคะ ถ้ากษัตริย์เสด็จมา ห้ามมอง ถ้ามองอาจจะทำร้าย ได้นะคะ เขาก็บังคับให้ ทุกคนก้มหน้ามองพื้นเวลากษัตริย์เสด็จมานะคะ เพื่อให้เห็นชัดว่า ไม่ได้มีการมอง ถ้าปฏิบัตินานๆเข้า เอ่อ ความหมายก็เพี้ยนไปกลายเป็นการแสดงความเคารพนะคะ การทำวันทยาหัตถ์ของลูกเสือ เอ่อ ของตำรวจก็เหมือนกันนะคะ ก็แสดงว่า มือของฉันไม่มีอาวุธ การ จับมือการทักทายแบบ แบบฝรั่งนะคะ ก็จะมาจาก พวกอัศวิน โดยปกติแล้วนะคะ อัศวินคาดเข็มขัดสะพายดาบนะคะ ใครเห็นใครก็กลัว แต่ถ้าอัศวินยื่นมือขวาออกมาเนี่ย ก็แสดงว่าถ้าไม่มี ก็แสดงว่าจะไม่มีการชักดาบออกมานะคะ เพราะว่ามือว่างแสดงความสุจริต ว่า สุจริตใจนะคะ ว่ามาด้วยสันติ ไม่มีการใช้อาวุธ ถ้าถ้าต่างคนต่างมีอาวุธอาวุธนะคะ ก็จะยื่นมือออกมาแสดงว่าต่างฝ่ายต่างไม่จับอาวุธ แสดงความเป็นมิตรกันนะคะ จนในที่สุดก็มีพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นการจับมือทักทายกัน การที่ห้ามเข้าหาผู้ใหญ่ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ ก็เป็นการให้ความปลอดภัยแก่ท่าน การประนมมือไหว้นะคะ ก็แสดงว่ามือทั้งสองเนี่ยไม่มีอาวุธนะคะ วางอาวุธอยู่ ยิ่งมีการก้มต่ำต่อผู้ใหญ่มาก ก็แสดงว่าเขานับถือผู้ใหญ่คนนั้นมากๆ เอ่อ จึงยอมก้ม เอ่อ สมมติว่าผู้ใหญ่คนนั้น จะฆ่าให้ตายก็ยอมประมาณนี้นะคะ เอ่อ เพราะว่าก้มแล้วก็ประนมมือหมายถึงทั้งไม่มีอาวุธแล้วก็ทั้งมองไม่เห็น ดังนั้นนะคะ จึงมีคำพูดในหมู่เด็กๆว่าผู้ใหญ่คนนี้ฉันไหว้ไม่ลง ก็เพราะว่าถ้าก้มประนมมือแล้วอาจจะถูกผู้ใหญ่ที่ไม่มีคุณธรรมนั้นทำร้ายหรือดังนั้นนะคะ ผู้ที่เป็นผู้น้อยก็ต้องคอยก้มประนม เอ่อกราบผู้ใหญ่ เมื่อผู้ใหญ่ต้องทำตัว เอ่อ เมื่อเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็ต้องทำตัวให้มีคุณธรรม ให้ผู้น้อยรู้สึกปลอดภัย ถ้าจะก้มไหว้หรือประนมไหว้นะคะ